Så, vad bra. Då har vi jobbat idag också. Härligt.
สวัสดีค่ะ สวัสดีจาก Sweden วันนี้ เช้าวันอาทิตย์ไม่เช้าแล้วค่ะ 11:24 นาทีละ เช้าวันอาทิตย์วันนี้วันที่ 13 พฤศจิกายน 2022 เวลา Sweden ตอนนี้ 11:24 นาที จะช้ากว่าที่ไทยอยู่ 6 ชั่วโมง ที่ไทยตอนนี้น่าจะ 5 โมงเย็นแล้วไหมคะ 5:24 นาทีโดยประมาณ วันนี้อากาศดีมากค่ะ ประมาณ 7 องศา ยังไม่หนาวที่สุด แต่ก็หนาวแล้ว เริ่มหนาวแล้ว ต้องใส่เสื้อโอเวอร์โค้ทแล้ว วันนี้จะพาไปชม สถานที่ที่เขาเล่นสกีกัน เพราะว่าอยู่ใกล้ๆบ้านก็เลยจะพาไปชม เดินไปประมาณน่าจะ 500 เมตรได้อะค่ะ หรือไม่ก็ 1 กิโลนะคะ เดินชิลๆได้ จะมีวิวทะเลสาบ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่า cable car หรือเปล่าคะ ให้คนนะคะ นั่งขึ้นไปบนเขาแล้วก็เล่นสกีอะค่ะ ลงไปข้างล่าง แล้วก็นั่งขึ้นมาใหม่ แล้วก็วนขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็จะมีวิวทะเลสาบ แต่ว่าตอนนี้สกียังไม่เปิด เพราะว่ายังไม่มีหิมะค่ะ น่าจะเปิดราวๆประมาณกลางเดือนธันวาหรือปลายๆธันวาช่วงคริสต์มาส แต่ว่าก็เราก็สามารถที่จะไปเดินเล่นได้ เพราะว่ามันเป็นป่าเป็นสวน มีทางให้เดินออกกำลังกาย มีบ้านคน Sweden นะคะ เดี๋ยวจะพาให้ชมทางเดินไปที่ลานที่คนเล่นสกีกันค่ะ นี่ก็จะเป็นทางเดินนะคะ นี่คน Sweden ค่ะ ต้นไม้ใบไม้ร่วงหมดแล้วค่ะ เพราะว่าเดือนพฤศจิกายนจะเป็นเดือนคาบเกี่ยวระหว่างปลายฤดูออทัมใบไม้เปลี่ยนสี แล้วก็จะเริ่มต้นฤดูหนาว ตอนนี้ใบไม้ก็เลยร่วงลงจากต้นหมดแล้ว พร้อมที่จะยืนหลับตลอดทั้งหน้าหนาว ถ้าดูเผินๆจะรู้สึกว่าต้นไม้ตายหรือเปล่า เพราะว่าไม่มีใบไม่มีดอก แต่ว่าจริงๆไม่ได้ตายค่ะ เขายืนหลับเฉยๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ทางเดิน ก็จะมีบ้านคน เหมือนมีคนเดินนำหน้าอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าไม่พูดค่ะ วันนี้มีแดดอากาศดีมาก เพราะว่าที่ Sweden เขาไม่ได้มีแดดทุกวันทั้งปีค่ะ ยิ่งเฉพาะปลายปลายปีเนี่ย ช่วง winter บางวันไม่มีแดดอากาศจะมืด มืดอึมครึม คน Sweden ส่วนมากก็เลยเขาชอบหนีไปอาบแดดกันนะคะ หนีไปภูเก็ต เพื่อนที่ทำงานแทบจะทุกคนจะรู้จักประเทศไทย รู้จักภูเก็ตเป็นอย่างดี เพราะว่า หน้าหนาวคือเขาจะต้องหาที่เที่ยวและหาที่ไป หนีหนาว หนีหิมะ ยิ่งไกลๆจะมีคนมาเดินออกกำลังกายอยู่เหมือนกัน <coughs> ทางเดินตรงนี้ พอช่วงหน้าหนาว จะมีหิมะตก แล้วเจ้าหน้าที่เขาจะมาทำทางแท็กให้คนเล่นสกีค่ะ เดี๋ยวพอถึงหน้าหนาวจริงๆจะกลับมาถ่ายใหม่อีกรอบหนึ่ง จะให้มันรู้ว่าคน Sweden เขาเล่นสกีกัน แบบเชี่ยวชาญมากอะค่ะ โดยเฉพาะคนที่อายุเยอะๆ เพราะว่า เหมือนคนเมืองหนาวทุกคน เขาก็เกิดและเติบโตมากับหิมะ เขาก็จะเล่นสกีเป็นกันทุกคนนะคะ นี่ป่า Sweden เขาดูแลรักษาธรรมชาติอย่างดีมาก ถ้าตัดต้นไม้ออกหนึ่งต้น เขาจะปลูกทดแทนขึ้นมาประมาณ 3-4 ต้น แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราก็ จะถึงลานเล่นสกี ลานชมวิว นี่คือเส้นทางที่เราเดินมาเมื่อกี้ค่ะ มาถึงได้ครึ่งทางแล้ว เส้นทางที่เราเดินอยู่ตอนนี้ เป็นเส้นทางเล่นสกี แต่ตอนนี้ยังไม่มีหิมะ ก็เลยเป็นทางเดินให้คน วิ่งออกกำลังกายกัน แดดส่องหน้า เดินกันต่อ มีคนมาเที่ยวอยู่บ้างประปราย เพราะว่ามีรถจอดอยู่ที่ลานจอดรถ ปกติหน้าหนาวรถจอดจะเต็มมาก บางทีก็ล้นไม่มีที่จอด เพราะว่าคนก็จะพาลูกเล็กเด็กแดง มาหัดเล่นสกีกัน เพราะว่าเขาจะมีเหมือนเป็นโซนเล็กๆ สอนเด็ก 3-4 ขวบเล่นสกีด้วย นี่จะเป็นตึกข้อมูล ตึกคล้ายๆกับเป็น information ไว้ contact หรือว่าอาจจะไว้เช่าสกีด้วยก็ได้ แต่ไม่เคยเช่าก็เลยไม่ทราบข้อมูลตรงนี้ หรือนี่จะเป็นป้ายแมปเส้นทางการเดินชมเที่ยวธรรมชาติ ก็เส้นทางเล่นสกี มีข้อมูลของนกแต่ละประเภท ต้นไม้พันไม้ อ่านไม่ออกอ่ะ อ่านออกเป็นบางคำ แต่ว่าถ้าอ่านยาวๆเป็นข้อมูลเฉพาะแบบนี้ยังอ่านภาษา Sweden ไม่ออกค่ะ ไปกันต่อ โยกเวทางกั้นอันนี้คือกั้นไม่ให้รถยนต์ขับผ่านได้ หมายถึงว่าเอาไปให้คนเดินอย่างเดียว อันนี้เป็นป้ายบอกทาง อันนี้น่าจะเป็นต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสป่าแน่เลย สูงมาก ดูมุมสูงบ้างดีกว่า เราจะเห็นคนมาวิ่งประปราย เช้าวันอาทิตย์อากาศดี ถ้ามีแดด คนที่นี่จะต้องรีบออกจากบ้านมารับแดดค่ะ เพราะว่าตามที่แจ้งว่าแดดไม่ได้มีทั้งปี แล้วพอช่วงไหนมีแดดปุ๊บ เหมือนมันเป็นโอกาสทองอะค่ะ เราต้องรีบออกมาฉกฉวย พาลูกพาหลานออกมารับแดด มาทำกิจกรรม มาเดินมาวิ่ง มาจิบกาแฟ ตรงไหนที่มีแดด คนจะไปกระจุกกันอยู่ตรงนั้น แย่งแดดกัน ตอนมา Sweden แรกๆค่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ฮะ แย่งแดด คือบ้านฉันที่เมืองไทยฉันหนีแดดนะ ฉันไม่เอา มันร้อน ปรากฏว่ามาที่นี่ พออยู่ไปสักพักหนึ่ง จะเข้าใจแล้วว่า อ๋อ ทำไมเราถึงโหยหาแดด เพราะว่ามันไม่ได้มีทั้งปีแล้วก็ไม่ได้มีทุกวัน ยิ่งช่วงหน้าร้อนนะคะ มิถุนากรกฎาสิงหา คือที่ Sweden หน้าร้อนเขาจะสั้นประมาณ 3 เดือน บริษัทก็จะหยุดงาน ให้คน ออกไปเที่ยว ออกไปรับแดดกัน ต้นไม้สูงมาก จะมีคนมาเที่ยว อุ้ยยู มองหาแม่นี่ขวยอีดอก โอ้มีคนมาเที่ยวอยู่ ในบ้านในระดับหนึ่งถือว่าเยอะ เพราะว่ายังไม่มีหิมะ แต่คนก็ยังมาเที่ยวอยู่ แสดงว่าวันนี้อากาศดีมากจริงๆ บ้าแวดแดดอีดอกนี่อยู่ มองงาบินละ มีอุปกรณ์ให้ออกกำลังกายนิดหน่อย แต่ไม่เห็นมีใครเคยมาใช้บริการ มีคนมาเที่ยว มีรถจอดอยู่ ตึกสีแดงอันนี้ คือตึกที่ทำการ ของ ออฟฟิศของลานสกีที่นี่ จะมีห้องน้ำ มีร้านขายขนม มีเจ้าหน้าที่ แต่ว่า ร้านยังปิดอยู่แหละ ยังไม่ถึงฤดูเปิด แต่ว่า วิวที่จะนำเสนอ ใกล้ถึงแล้ว เป็นวิวทะเลสาบ มุม top view ซึ่งเหมือนเรายืนอยู่บนเขา แล้วก็มองลงไปที่ทะเลสาบ มีคนเยอะวันนี้ นี่คือวิวที่อยากนำเสนอมาก เป็นวิวทะเลสาบ
Så har vi jobbat idag också. Härligt. Vi får träna kanske nästa år.
ลานโล่งๆตรงนี้ค่ะ ที่เป็นทางชันเนี่ยค่ะ ทั้งหมดนี้คือลานสกี เพราะว่าพอหิมะตกปุ๊บ สกีก็จะคลุมทั้งภูเขาตรงนี้เลย คนก็จะมาเล่นสกีกัน แล้วก็อันนี้คือเสา สำหรับรถ cable car ที่ คนก็จะ ลงไปเล่นสกีข้างล่าง พอลงไปเล่นสกีตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะนั่ง cable car ค่ะ ขึ้นมาต่อ ขึ้นมา แล้วก็ เล่นสกีลงไปใหม่ ลงไป ด้านซ้ายก็มีค่ะ นี่ค่ะจะเป็นเสา cable car ก็คือเขาจะเล่นบน นั่งขึ้นมาเล่นสกีลงไป แล้วก็นั่งขึ้นมาใหม่กับ ทะเลสาบ พอหน้าหนาว ทะเลสาบจะกลายเป็นน้ำแข็ง ก็จะมีการเล่นไอซ์สเก็ตอีกแบบหนึ่งเล่นบนทะเลสาบเลย เดี๋ยวพอถึงหน้าเล่นสกีจริงๆ จะกลับมาถ่ายใหม่ เพราะว่า มันจะสวยมาก มันมีหิมะปกคลุม มันจะขาวโพลน มีคนวิ่งลงจากภูเขาด้วย ตอนนี้ก็จะเจอแต่ ต้นไม้ไม่มีใบ วิวก็จะเฉยๆ ก็สวย เป็นวิวที่สวย แต่ว่าพอหน้าหิมะจะสวยกว่านี้อีก นี่คือวิวที่อยากนำเสนอ ตรงข้ามก็มีบ้านคนด้วยค่ะ สวยมาก สามารถชมได้เรื่อยๆ เดี๋ยวจะเดินลงไปข้างล่างค่ะ ไปทำทางลาดชันนะคะ แล้วก็จะถ่าย
Man kan vara utmana på.
วิวสูงมาให้ดูว่ามันชันขนาดไหน แล้วก็ ข้างล่างก็จะติดทะเลสาบที่สัมผัสน้ำได้เลย แต่ หนาวมาก ให้ดูวิวอีกทีค่ะ นี่คือวิวทะเลสาบ มุมสูง ที่คน Sweden มาเล่นสกีกัน คนก็จะมาวิ่งกัน เมื่อกี้เห็นคนวิ่งคือวิ่งลงภูเขา เสร็จแล้วก็วิ่งขึ้น แล้วก็วิ่งลง ฟิตมากค่ะ Vi går eller inte? โอเค เราจะเดินลง ทางลาดชัน แล้วก็เดินขึ้น ไปดูวิวทางที่เราเดินกันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นทางเล่นสกีเนี่ยค่ะ มันจะเป็นทางเนินไหมคะก็จะเป็นทางเล่นสกี บางคนเขาก็ไม่ได้นั่ง cable car ขึ้นลงอะค่ะ ก็คือ คนที่เขาเล่นเก่งๆอะค่ะ เขาเล่นลงไป แล้วเขาก็มีวิธีเดิน เดินกับรองเท้าสกีเดินขึ้น เดินขึ้นเสร็จปุ๊บ พอถึงทางลาดชัน ก็เล่นลงไปใหม่ ไกลๆนั้นยังมีหมอกอยู่ หมอกจากเมื่อวานที่ยังคงหลงเหลืออยู่ แต่วันนี้มีแดดคิดว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง หมอกคงหายไปหมด พอช่วงหน้าร้อนค่ะ ช่วงเดือนมิถุนากรกฎาสิงหา ที่ Sweden อุณหภูมิก็จะอยู่ในช่วง 25 องศา ร้อนมากๆก็ 30 องศา แต่ว่าไม่ตั้งแต่มาอยู่ยังไม่เคยเจอร้อนถึง 40 องศา คนที่เขามีเรือหรือว่าเช่าเรือ เขาก็จะมาขับเรือเที่ยวเล่นกันในทะเลสาบอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเมืองท่องเที่ยวหลาย ๆ เมืองที่อยู่ติดทะเลสาบอะค่ะ เป็นหมู่บ้านเล็ก ๆ น่ารักๆร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆ ก็จะเปิด แล้วคนที่เขามีเรือ เขาก็จะขับเรือ แล้วก็มาจอดที่ท่าเรือแล้วก็ไปทานข้าว ไปนั่งคาเฟ่ไปจิบกาแฟ พอสมมุติว่าเอาทานเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็ขับเรือไปต่อ แล้วก็วนวนไปเรื่อยๆช่วงหน้าร้อนโดยเฉพาะเดือนกรกฎาค่ะ ออฟฟิศห้างร้าน รถไฟ รถเมล์ต่างๆ ของ Sweden เขาจะหยุดรอบ โดยเฉพาะออฟฟิศที่ทำงานนะคะ เพื่อนที่ทำงานคน Sweden เขาก็จะลางานกันคนละ1เดือน อย่างน้อยก็3อาทิตย์ อย่างมาก4อาทิตย์ ที่เคยเจอสูงสุดเขาก็จะลากันประมาณ6-7อาทิตย์ค่ะ เพื่อออกไปรับแดดไปท่องเที่ยว บางคนก็ท่องเที่ยวใน Sweden บางคนก็ไปต่างประเทศ ออฟฟิศก็จะเงียบมากไม่มีคน งานต่างๆ โปรเจกต์งาน plan ที่จะส่ง เขาจะ shift เดือนกรกฎาออกไปหมดเลย เพราะว่าถือว่าไม่มีคนทำงาน ตอนนี้กำลังเดินลงเนินค่ะ ต้องเกร็งมากด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าเดินไปคุยไปเดี๋ยวจะกลิ้งลงไปซะก่อน ตอนนี้เดินลงมาถึงเนินล่างสุดแล้วค่ะ เหนื่อยใช้ได้ นี่คือเนินภูเขาข้างบนเมื่อกี้ที่ยืนอยู่ แล้วก็เดินลงมาตามเนิน ตอนนี้มาถึงเนินล่างสุด ที่เวลาคนเล่นสกีเขาจะพุ่งลงมาถึงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นเนิน แล้วก็มันจะถึงจุดที่ จะไปนั่ง cable car เพื่อจะขึ้นไปเล่นสกีต่อได้ค่ะ มีคน Sweden วิ่งจ็อกกิ้งอยู่ข้างหลัง2คน เขาวิ่งวนเหมือนเป็นวงกลมเลยค่ะ วิ่งจากล่างขึ้นบน จากบนลงล่าง ล่างขึ้นบนลงล่าง ฟิตมาก เราแค่เดินเฉยๆยังเหนื่อยเลย เสา cable car ขึ้นไปบนเนิน นี่คือเนินเมื่อกี้ที่เรายืนอยู่ ที่เวลาคนเล่นสกีก็คือเขาจะพุ่งลงมาข้างล่าง พอพุ่งลงมาข้างล่างเสร็จปุ๊บ นี่คือเนินที่เราเดินลงมา เดินลงมาถึงแล้ว อันนี้ก็มีเสาสกี เสาสกีมี2ฝั่ง ซ้ายขวา ก็ข้างล่างนี้คือทะเลสาบ ใกล้ถึงทะเลสาบแล้ว ไม่รู้ว่าเขาปิดทางลงทะเลสาบหรือเปล่านะคะ หรือว่า ถ้าจำไม่ผิดเขาจะมีเป็นคล้ายๆกับเป็นท่าเรือยื่นออกไปอะค่ะ เพราะว่าบางทีมีเรือมาจอด เขาก็จะต้องแบบทำเป็นท่าเรือเอาไว้ ให้คนมาจอด ตรงแถวๆนี้เหมือนเขาจะมีโซนเล็กๆ โซนเป็นแบบกั้นเอาไว้เป็น คล้ายๆกับ เป็นส่วนที่จะมีคุณครูมาสอนเด็ก 3-4 ขวบ เพราะว่าที่เขาก็รับสอนสกีเหมือนกันค่ะสำหรับเด็กนะ เพราะว่าลองดูในเว็บยังไม่เคยเห็นของผู้ใหญ่ เพราะว่าเคยอยากจะลองเรียนแต่เขาไม่รับผู้ใหญ่อะค่ะ ที่จริงเราเล่นกับเด็กก็ได้นะ เพราะว่าเราก็ยังเล่นไม่เป็นเหมือนกัน บ้านหลังนั้นสวยมาก วิวบ้านตกลงในทะเลสาบ Can we go near? Inta? นี่คือมีท่าเรือของทะเลสาบ แต่ดูยังไม่ได้รับการปรับปรุง ดูแล้วมันดูไม่น่าปลอดภัยที่จะเดินลงไปตกลงไปในน้ำนี่ หนาวเลยนะ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นห้องน้ำหรือเปล่า หรือว่าปิดเป็นร้านค้า นี่ทะเลสาบ ต่อไป เราก็จะ เดินกลับ เป็นเนินที่ถือว่าสูงมากในระดับหนึ่ง ขึ้นมาถึงแล้วค่ะ นี่คือเนินที่เดินขึ้นมาเหนื่อยมาก มีคนวิ่งออกกำลังกายวิ่งขึ้นเนินมาด้วย คน Sweden <sighs> เหนื่อยมาก ถือว่าออกกำลังกายเช้าวันอาทิตย์ไปในตัว ค่ะ วันนี้ก็นำเสนอครบแล้วค่ะ ลานสกีใกล้ๆบ้าน เดี๋ยวยังไงจะกลับมาถ่ายใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้มาเดินถือว่ามาเดินชมวิว แชร์สถานที่ location กัน มีคนวิ่งอยู่ข้างหลัง ให้ชมวิวอีกทีหนึ่งค่ะ ยังไงซะวันนี้ หมดแล้วค่ะวิวที่จะนำเสนอ ขอตัวไปทานข้าวเที่ยงก่อนนะคะ เจอกันใหม่กับคลิปหน้าว่าจะนำเสนออะไรใน Sweden ต่อ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ